เลเจนด์ Pro กับ เลเจนด์ตัวธรรมดานะครับ ดับเบิลยู เอช พี นะครับ ต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดู ดูรูปร่างภายนอกเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ แยกไม่ออกนะครับ แต่พอเปิดมาข้างในนะครับ สิ่งที่โปรเพิ่มขึ้นมาก็คือหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่เสริมฮะ นี่ฮะ เวลาที่เราเดิน เขาจะมีช่องมาให้ใส่นะครับ ใส่อย่างนี้แล้วเราก็เดินนะครับ อ่า แบตเดิมของมันเนี่ยประมาณ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ก็เดินได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า ชั่วโมงนะครับ ส่วนแบตเสริมนะครับก็ประมาณ ห้าพัน กว่าๆเหมือนกันครับมิลลิแอมป์ก็ ก็คือว่าจะทำให้เราเดินนานขึ้นอีกเท่าตัวนะครับ ส่วนสิ่งต่อมาที่เพิ่มขึ้นนะครับก็คือจาน หก นิ้วนะครับ จาน หก นิ้วก็คือจานเล็กของเขานะครับ โดยที่เขาจะมีจานมาตรฐานนะครับ ทั้งตัวธรรมดากับตัวโปรเนี่ยเขาจะให้จานมาตรฐาน สิบเอ็ด นิ้วมานะครับ แต่ถ้าใครใช้ตัวโปรเนี่ยเขาก็จะเพิ่มจานให้อีกหนึ่งใบนะครับ จานจานเล็กมีประโยชน์อะไร จานเล็กก็คือ หนึ่ง มันหลบขยะได้ครับ ในพื้นที่ที่มีขยะรบกวนเยอะๆนะครับ สอง ก็คือซอกซอนไปได้ในพื้นที่ที่เข้าถึงยากนะครับ มีก้อนหินซอกหินอะไรเงี้ยครับ สาม งานน้ำนะครับ เพื่อนๆบางคนเนี่ย เอ่อเวลาลงน้ำชอบใช้จานเล็กนะครับ เพราะว่าจานใหญ่เนี่ยมันจะมีแรงต้านน้ำเยอะนะครับ บางคนก็ใช้จานเล็ก แต่ถ้าท่านเคยเดินเครื่องมาก่อน แล้วก็ร้อยวันพันปีท่านไม่เคยใช้จานเล็กเลยนะครับ จานเล็กก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยถ้าไม่ได้ ไปเดินในป่าในเขาไม่มีไฟฟ้านานๆนะครับ แบตก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับ ดังนั้นถ้าเข้าสองเงื่อนไขนี้ผมแนะนำให้ใช้ตัวธรรมดานะครับ ดับเบิลยู เอช พี นะครับ แต่ถ้าใครต้องการสุดๆไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะแพงตัวโปรนะครับ จะแพงกว่า ห้าพัน บาทนะครับ ตัวโปรราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาท ส่วนตัว ตัวธรรมดานะครับอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แพงกว่ากัน ห้าพัน ดังนั้นขอสรุปเลยนะครับ สิ่งที่แตกต่างคือราคาแพงกว่า ห้าพัน แล้วก็ได้ แบตเสริมนะครับ แล้วก็ จาน หก นิ้วนะครับ ถ้าใครชอบแบบไหนก็จัดได้เลยครับ ยินดีให้บริการครับ